สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ป๋าช่วยพาม่วน เจ๊หลีพาเพลินนะครับตอนนี้เราก็มาถึงมหาสารคาม มาอยู่กับน้องปาปิก้าของเรานะครับ น้องปาปิก้าเมื่อวานนี้ก็ ขับรถทำหน้าที่ขับรถได้ดีมากเลยนะครับ คือว่าน้องป้าเดี๋ยวถึงโคราชเดี๋ยวผัดกันขับนะพอเรารู้ตัวว่าถึงโคราชปุ๊บปีก้าขับไวไหมไวจ้ากูก็หลับยาวเลยจ้า
เออ
เลิศ <laughs> เลิศไหม เลิศมากนะครับ เขามีกุญแจให้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ไม่เห็นมีนะ
เอาไงอะ
อยู่หน้าห้องมีไหม
ไม่รู้แล้วถามเขาก่อน แป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราตอนเนี้ยบ่ายแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เราถ่ายได้เราก็จะถ่ายให้ดูกันนะครับอันไหนถ่ายไม่ได้เราก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ นะครับ มีใครอยู่ไหมครับ กดกิ่งตรงไหน กดกิ่งตรงนี้ป่ะ กุญแจห้องอยู่ไหนครับ ห้อง2เนี่ยเหรอ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> บริการตัวเอง เดี๋ยวเราก็พักผ่อนเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางไป บ้านแพง กันนะครับไปขับรถเลยจ้ะเธอนอนเต็มอิ่มแล้วใช่ไหม ได้โอเค
กุญแจอยู่ไหน
เนี่ยไป ฟึบ เป็นไงบ้างจ้าที่รัก
อุ้ย
เต็มอิ่มยัง
แอร์เย็นมาก
เต็มอิ่มยัง
แอร์เย็นแบบเหงื่อตกอ่ะ
อ๋อ เหงื่อตกเลยใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จองห้องพักฮักเชียแล้วนะจ๊ะ
ใช่ไหม
ฮักเชียแล้วจ้ะ
รู้เลยว่าพี่เอาต้องไม่ประทับใจแน่
เอาก็ขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราสองคนก็พอละ
ๆ ได้อีก
<laughs> ได้อีกขออนุญาตไม่ใส่ safety นะครับเดี๋ยวจะถึงละเอาใส่ดีกว่า
ไปดีกว่า
เดี๋ยวบอสใจ
เอาจริงๆในแอร์ในรถเย็นกว่าอีก
เราจะไม่บอกนะครับว่าเราพักอยู่สุวรรณานะครับ
เออเราจะไม่บอก
สุวรรณาบ้านแพง
ใช่ ก่อนนอนเขาว่าไงนะหนูอย่าปรับอะไรนะลูก
อย่าปรับแอร์นะลูก
ใช่เดี๋ยวเปิดสักพักหนึ่งแบบคือมันจะเย็นมากๆเลยเย็นจนหนาวโอ้โห
เป็นไงล่ะจ๊ะ
เหงื่อแตก
ที่นี่ดีนะครับสุวรรณารีสอร์ทนะครับมีสระว่ายน้ำให้ทุกคนเล่นด้วยนะครับ
อืม ใช่แล้วก็จะมีสนามหญ้าสนามหญ้าคา
นี่สนามหญ้าคาแล้วก็สระว่ายน้ำนะฮะนี่
ใช่ สนามหญ้าคาและหญ้าอีงาง
เห็นไหมครับทุกคนสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ กระโดดลงไปเนี่ยเจ็บตัวน่าดูเลย นะครับก็ วันนี้คงไม่ได้ติดป้ายเนาะติดป้ายไหม
ติดแป๊บพรุ่งนี้ค่ะ
เดินทางมายังทีมงาน เดินทางมายัง
พี่ดุยเดินทางคืนนี้ค่ะ
อ๋อคืนนี้เนาะบอกไหมว่าเราพักอยู่ที่ไหน น่าจะบอกเขาหน่อยเนาะ
ไม่ได้บอก เดี๋ยววันนี้น่าจะบอกแกแกน่าจะมาถึงพรุ่งนี้เช้าเช้า
เผื่อแกจะมาอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แกน่าจะมาถึงตอนเช้าเดี๋ยวค่อยส่ง
เนาะบอกแกหน่อย
location ให้แก
จ้ะจ้ะ นั่นแหละจ้านะครับเดี๋ยวทีมงานป๋าช่วยพาม่วนนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาเสริมทัพติดป้าย ตลอดเส้นทางเลยนะครับในการแสดง เปิดคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้เซอร์ไพรส์มากๆเมื่อกี้แอบเข้าไปบ้าน พักนะครับเซอร์ไพรส์มากๆไม่บอกนะเซอร์ไพรส์อะไรนะครับอันไหนที่เราถ่ายได้เราก็จะถ่ายอันไหนถ่ายไม่ได้เราก็จะไม่ถ่ายนะครับเพราะว่าเก็บมาเป็นความลับเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะฮะ ก็ทุกคนไม่ต้องตกใจเนาะ ดีเลอร์ประเสริฐศรีอยู่ช่องป๋าช่วย <laughs> นะครับวันนี้ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีก็ได้ตั้ง3คลิปแล้ว
เออ
<laughs> ตกลงว่าบอสบอกว่าตกลงพี่ออสจะมาทำงานให้ป๋าช่วยหรือจะมาทำงานส่วนตัวคะอ๋อก็แล้วแต่จะคิดจ้ะ
พรุ่งนี้มีรถแห่นะ
<laughs> ใช่จ้ะพรุ่งนี้ถ่าย MV
อยู่ร้านลาบ
ร้านลาบไหน
ร้านลาบโจร้านลาบ
อ๋อรู้ได้ไง รู้ได้ไง
ก็รถแห่สาวน้อยพรุ่งนี้ แต่ไม่รู้กี่โมงนะ
อ๋อ มีถ่าย MV จ้ะพรุ่งนี้ ถ่าย MV น้องอุ๋งอิงก็มาพรุ่งนี้
ใช่มี ร้องนำโดยพี่โจกับองค์อิง
ใช่ใช่
ใครอยู่ใกล้มานะคะพรุ่งนี้
ที่หน้าบ้านแพง
ใช่อยู่บ้านแพงเลย
ร้านลาบนายโจ
ร้านลาบนายโจ
เขาโพสต์งานไว้เหรอ
ใช่ค่ะ พี่โจโพสแล้ว
อ๋อบอสโจตื่นแล้วนะครับเรายังไม่เป็นรายงานบอสโจเลย เจอเสียนนท์แล้วก็สมาชิกหลายๆคนของเรา เอาละครับฝากไว้ด้วยนะครับ งานเปิดวงวันที่ 23 กันยายนนี้
ต้องไปยูเทิร์นใช่ไหมพี่ออน
เข้าได้เลยนะตรงซอยที่เขาเข้าอ่ะ อะไรเนี่ยเธอบอกว่าเธอเคยมา
ก็ลืมไง
ยังไม่แก่เลยนะ
โอ้ยจริงๆเลย
เอาละครับ ก็วันที่ 23 กันยายนนี้นะครับ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการหมายเหมือนเดิมนะครับป๋าช่วยพาม่วนเจหลี พาเพลินรับประกันความม่วนความมันมาให้กับ FC ทุกๆคนเลยนะครับ วันที่ 23 กันยา แต่ก่อนจะถึงวันที่ 23 กันยานะครับป๋าช่วยก็จะเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะครับ เห็นคลิปเรียวกันแล้วนะครับ ปีนี้ป๋าช่วยลงทุน บินโดรนเลยนะครับ ทุกคนใช้โดรนในการบินเพื่อเผยแพร่เพื่อประชาสัมพันธ์งานนะครับ ให้แบบมีมุมมองใหม่ๆ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ต้องติดตามกันนะครับ ผมไปฝึกบินโดรนมาเลยนะฮะปีนี้ลงทุน แค่โซเชียลออนไลน์ก็หมดไปหลายแสนแล้วนะครับ คืออยากเข้าถึงลูกค้าทุกกลุ่มนะครับ ทั้งกลุ่มใหม่กลุ่มเก่า FC ป๋าช่วย FC หน้าใหม่ๆนะครับ ของป๋าช่วยก็ฝากไว้ด้วยนะครับทายาทรุ่นที่2ป๋าช่วยพาม่วน เจหลี
พาเพลิน
พูดไม่มีอะไรนะ ไม่มี inner เลย ไม่มี inner
เอาตั้งหลักไม่ทันขับรถอยู่
อ๋อ โอเค นี่นะฮะสนามบ้านแพงนะครับ ที่เราจะมาแสดงกัน เปิดวงนะครับ FC สาวน้อยจำได้ทุกๆคนเลย สนามกว้างใหญ่ไพศาลนี่นะครับ มีห้องน้ำอยู่ตั้ง3ห้อง
พอถึงวันท่อน้ำแตก
นะครับคนใช้เยอะเนาะ
วันนั้นตลกมากเลยท่อน้ำแตก
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เราจะเข้าบ้านพักก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ทีหลังนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรี ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเลยครับเอ้ยไม่ใช่ช่องป๋าช่วยพาม่วน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจให้กับช่องป๋าช่วยพาม่วนด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับถึงบ้านพักแล้วนะฮะอุ้ยเห็นแวบละแค่นี้นะครับสวัสดีครับ